ขอสองคนเลยได้ก่อน สองคนนะสองคนนะ เอาไอ้รังสรรค์ได้เข้าไปตัวนะ ทำพรบเรื่องของลำไย เอ่อนี่จดมาเจ็ดแปดข้อแล้วนะเดี๋ยวรับปากไปทีละข้อนะเปิ้ลห้ามสัญญานะแต่ว่าจะพยายามฟันธงให้นะ ก็ข้อแรก เราดำเนินการต่อเลยเรื่องยืนยันทำต่อพรบยุทธศาสตร์ลำไยครับทำเลยครับ นะ แล้วก็ข้อสองเนี่ยเขามีนโยบายเรื่องเกี่ยวกับเปิ้ลห้องโคเชนนะก็คือว่า มีห้องเย็นเนี่ยไม่ใช่ห้องเย็นที่นี่อย่างเดียวเวลาจะส่งไปตามที่ต่างๆเนี่ยก็มีห้องเย็นเนี่ย ทั่วประเทศเลยก็สามารถที่จะเก็บผลิตผลลำไยไว้ได้นะ อันนี้อันนี้ทำแน่นอนครับ เดี๋ยวมันประมดนะเดี๋ยวเอาเอาเอาที่เรื่องอ่า อันนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่าเรา พอเห็นแล้วว่ามีลงต่างชาติมาเนาะ สิ่งแรกที่จะเริ่มทำก็คือคืนอธิปไตย ลงเนี่ยต้องเป็นของคนไทยและเข้าใจพี่น้องลำพูนทุกคนครับ ผมชอบสโลแกนเนี่ยนะเข้าภาคกลางนะยางภาคใต้แล้วก็ลำไยภาคเหนือนะครับ มะม่วงเลยนะ อ่าเข้าตัวนะบางคนเอาเข้าอยู่อ่ะ อันนี้ ทำหมดนะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการแปรรูปนะ มันมีช่อมันมีเรื่องเกี่ยวกับอบแห้งแล้วก็ ตอนนี้เปิ้ลไปทำเขาเรียกว่าเป็น เวชสำอางนะเวชสำอางแต่ว่าตัวเมล็ดเนี่ยมันทำไอ้พวกยาแก้ปวดได้ตัว เนาะซึ่งอันนี้บางทีก็เอาก็ปล่อยให้เป็นลูกแล้วก็เก็บเมล็ดมานะยาแก้ปวดเนี่ยเอามาทา ตรงนี้กำไรเนี่ยมันจะเพิ่มเนาะหลายเท่าตัว ซึ่งตรงนี้ ถ้าวันนี้ ขอท่านสสสองคนนะครับเลือกเบอร์หกเข้าไปเนี่ยนะ